เดี๋ยวไปด้วย เอ้า เอ้า อยู่เถอะจ้ะไม่มีใครคุยด้วยแล้วจ้ะอยู่เถอะจ้ะ นะอยู่เถอะจ้ะ ไหว้ละ ไหว้ละนะไหว้ละเนี่ยพนมมือละ อยู่กับผมเถอะครับ นะถือว่าขอไม่อยู่แล้ว ตีฟอต่อให้ค่ะ ตีให้แล้วนะ ตีให้แล้วนะครับ เบาไปโอ้โห หลุดฉ่ำจริงหลุดทุกวันอ่ะมีวันไหนมันไม่หลุดบ้าง เห็นน้ำตาที่ไหลอยู่ไหมครับทุกคน แต่ก่อนเราก็เคยเป็นที่หนึ่งอะเนาะ ทุกวันนี้มันก็ พอมีไอ้นั่นเข้ามา วันเวลาก็เปลี่ยนผันจนฉันต้องเข้าใจ อะไรครับเนี่ย เมื่อไหร่จะโตอีกนานค่ะจบ ผมโตแล้วผมแค่คีบนะทุกคน ที่ผมทำไปมันจะดูตลกแต่ว่าจริงๆอะผมรู้สึกเศร้าเสมอที่ทุกคนแบบ ทิ้งผมไปหาคนอื่นกัน ชอบแสดงสุดๆอาจจะชอบ เจ็บอะ เจ็บอะทุกคน เจ็บอะ พี่หนึ่งสวัสดีครับ นี่ไงแสดงอีบทแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเจ็บจริงเฮ้ย พี่โอมสวัสดีครับ กำไมตัวนี้กี่รอบละ ทั้งวัน มันหลุดอีกแล้วอ่ะสมจริงมากเฮ้ยแกฉันเจ็บจริงแก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ก๊อฟมาเศรษฐี เมื่อไหร่ไอ้น็อตนี่มันจะแน่นสักทีเนี่ย มาละ เด็กนิเทศเขาแสดงเก่งเหมือนทุกคนปะโทษนะฉันไม่ได้เอกการแสดงจ้ะ ฉันเอกบอร์ดแคสจ้ะ เพิ่งรีบวิน แบตโทรศัพท์ต่ำกว่า20อีกโอ้ยแบตก็เสื่อม โอ้โห สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยครับผมชื่อแฟนต้านะครับผมไลฟ์มา22แล้วครับฝากไอ้หนุ่มด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆทุกคนด้วยนะครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะผมชื่อแฟนต้านะคะฝากเอ็นดูผมด้วยนะคะทุกคน ผมเพิ่งไลฟ์มาได้ไม่นานก็ยังเป็นลูกเจี๊ยบอยู่ก็ฝากพี่ๆทุกคนเนี่ยเอ็นดูผมด้วยนะครับ
ก็เห็นแกชอบแสดงบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นกับจริงกับฉันกันได้นะแก แกไม่เคยสงสารฉันบ้างเลยเหรอ หรือมันยังไง ฮะ ขนตาพี่แฟนต้าได้แห้งสักทีน่าจะยากค่ะ ไม่อะจบจบจบ แม่สาวซินเดอเรลล่าของพี่ ปากร้ายใจดีหรือเปล่า ใครผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาคุยได้นะครับผม โอ้โห คนรู้จักผมได้ TikTok Universe ไม่เป็นไร รอบนี้ให้เป็นชื่อเขาไปก่อน รอบหน้าจะเป็นชื่อผมเอง รอ สักวันหนึ่งผมจะไปให้ได้ ชายที่จะเดินไปบนทางแห่งสวรรค์เพื่อปกครองทุกสิ่ง ชื่อนั้นคือแฟนตาสิริทัศน์ดำรงขวัญ พี่หญิงให้กำลังใจกันหน่อย ให้กำลังใจกัน เอ้ย ให้กำลังใจกันก่อน โอ้โห ยังคาดหวังกับ Universe อยู่ ยังจะรอเปกัสซัสต่ออีกเนี่ย อ่านหนังสือเสร็จแล้ว อ่านหนังสือเสร็จแล้ว อ่านหนังสือแล้วยังมาดูไลฟ์ผม อ่านหนังสือ สิ่งที่อ่านมาอาจจะหายไหลออกจากสมองนะครับ ดูเหมือนง่วง ใครง่วง ใครง่วง ถามมาอีกรอบได้นะ ให้ฉันเข้าไปดู <coughs> เธอละพอตอปะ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 เปล่า ไม่เลย ไม่ง่วง ใครผ่านไปผ่านมาเข้ามาคุยกันได้นะครับผม ผมชื่อแฟนต้า Hi Lucas ตื่นได้แล้วนะ อะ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 พี่หญิง จะเปิดศึกกับผมแล้วครับ พี่ธนมินสวัสดีครับ พี่โอมสวัสดีครับ พี่โอมบินไปบินมานี่ บินไปไหนมาครับ บินไปไหนมา พี่หญิงเลือกข้างดีๆนะครับที่จะเปิดศึกกับผมอะ ใครที่เปิดศึกกับผมระวังนะ ผมขอบอกเลยใครที่เปิดศึกกับผมระวังนะครับผม ผมมีชมรมคนเราเอาใหม่ ผมมีชมรมเรารักแฟนต้า FC ยูไนเต็ดมาเป็นกำลังใจอยู่นะครับ อย่านะเธอมี คนเดียวเรามีพวก ผมบอกแล้วผมมีชมรมคนรักแฟนต้า ไปหา PK จะได้ปิดเป้าเดี๋ยว เหรียญหมดก่อน เดี๋ยวเหรียญหมดก่อนครับเอ้าพี่โอมหายไปคือพี่โอมไปเปย์คนอื่นมาเหรอ โอเคไป PK PK PK